ทำไมเรียก เสน่ห์ปลายจวัก ใช้วัดกุลสตรีถอดปม ทำอาหารตำน้ำพริกขูดมะพร้าว ตำน้ำพริกขูดมะพร้าวเป็นคุณสมบัติของกุลสตรีในสมัยก่อนจะต้องเรียนรู้และทำให้เป็น เสียงตำน้ำพริกและเสียงขูดมะพร้าวจะบอกถึงความสามารถของสตรีผู้นั้นว่าได้รับการสั่งสอนให้เป็นแม่บ้านแม่เรือนหรือเปล่า ถ้าได้ยินเสียงตำน้ำพริกตำถี่จนทุ่งสะเทือน เหมือนดังเพลงลูกทุ่งที่เคยได้ยินเขาร้องจากวิทยุแล้วละก็ ลูกสาวบ้านนั้นสมควรที่จะขอแต่งงานมาเป็นแม่บ้านแม่เรือนกันทีเดียว เด็กผู้หญิงสมัยก่อนแม่จะสอนให้หุงข้าวต้มแอกงมาตั้งแต่ตัวยังเล็กๆ เด็กผู้หญิงเหล่านี้ส่วนมากจะเป็นเด็กบ้านนอก เป็นเด็กชนบทที่ต้องช่วยพ่อแม่ทำทุกอย่างเพื่อเป็นการผ่อนแรงพ่อแม่ที่ต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงปากท้องในครอบครัว การหุงข้าวต้มแกงเป็นเรื่องที่เด็กทุกคนจะต้องทำได้ไม่ถือเป็นเรื่องหนักหนา แต่การทำครัวในสมัยก่อน ไม่ได้มีเครื่องทุ่นแรงเหมือนในสมัยนี้ ทุกอย่างต้องลงมือทำเองทั้งนั้น การหุงข้าวตำน้ำพริกขูดมะพร้าวแม่ต้องสอนให้ลูกเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กว่าทำอย่างไร จึงจะเรียกว่าทำเป็น ไม่ใช่สักแต่ว่าทำไปให้พ้นมือไปวันๆ ทุกอย่างต้องมีวิธีการจึงจะได้ชื่อว่าทำเป็น อย่างเช่นตำน้ำพริกในครกเสียงตำต้องถี่สม่ำเสมอและดังจนทุ่งสะเทือนเหมือนเนื้อเพลงที่เขาร้อง ในสมัยก่อนภาชนะที่ใช้หุงข้าวต้มแกงจะเป็นหม้อดินทั้งนั้น ทั้งหม้อข้าวและหม้อแกง หม้อข้าวจะเป็นหม้อดินที่ไม่มีหูให้จับ มีฝาและมีปิดปาก มีเสวียนที่ทำด้วยกาบมะพร้าวที่ขดเป็นรูปกลมๆ มีหูยาวทำด้วยหวายขึ้นมาเสมอปากหม้อสองหูเพื่อรองรับเวลาจะรินน้ำข้าวออกจากหม้อ เวลารินน้ำข้าวจะต้องเอียงหม้อไปขัดกับรางรินน้ำข้าว ซึ่งทำด้วยไม้สองซี่ใหญ่ๆ ให้น้ำข้าวไหลออกจากหม้อจนสะเด็ดน้ำ เมื่อรินน้ำข้าวจากหม้อสะเด็ดแล้ว ต้องเอาหม้อข้าวมาตั้งไฟอ่อนๆ หมุนไปรอบๆ ให้ทั่ว เราเรียกว่า ดงข้าว จนข้าวระอุทั่วกันทั้งหม้อจึงหมดวิธีการหุงข้าวยกลงมาตั้งบนเสวียนพร้อมกิน เวลาจะกินก็ใช้ทัพพี ชาวบ้านเรียกสารภีที่ทำด้วยกะลามะพร้าวมีด้ามยาวทำด้วยไม้ รูปร่างหน้าตาเหมือนทัพพีที่ทำด้วยโลหะในปัจจุบัน ข้าวที่สุกอยู่ในหม้อพร้อมที่จะตักออกมากินด้วยทัพพี ชาวบ้านจะเรียกทัพพีว่ากระจ่าหรือจวัก ถ้าอยู่ในเมืองหม้อข้าวจะเป็นหม้ออลูมิเนียม ชาวบ้านเรียกหม้อปีเนียม มีหูสองหู เวลาจะรินน้ำข้าวเมื่อยกลงมาปิดฝาให้สนิทจะใช้ไม้ขัดหม้อข้าว สอดที่หูข้างหนึ่งผ่านรูที่กลางฝาหม้อไปยังหูอีกข้างหนึ่งของหม้อ แล้วตะแคงหม้อไปบนที่รินน้ำข้าวจนสะเด็ดน้ำ จึงยกขึ้นดงบนไฟอ่อนๆ ให้ระอุเช่นเดียวกับหม้อดิน ไม้ขัดหม้อเป็นอาวุธที่แม่ใช้ตีลูกที่ไม่เชื่อฟังได้ เพราะใกล้มือคว้าสะดวก การหุงข้าวที่ต้องรินน้ำข้าวออก ทั้งหม้อดินและหม้ออลูมิเนียม เราเรียกว่า หุงข้าวเช็ดน้ำ จะได้น้ำข้าวที่รินออกแล้วใส่เกลือให้เค็มปะแอล่มๆ เค็มเล็กน้อย ดื่มตอนเช้าแทนกาแฟ ในปัจจุบันจะเน้นเครื่องดื่มที่มีรสอร่อยเค็มๆ มันๆ ถ้าคนไม่กินแม่บ้านก็จะเอาไปให้สุนัขที่เลี้ยงไว้กินแทนข้าวในตอนเช้า คนบางคนจึงเรียกน้ำข้าวที่รินออกว่า กาแฟหมา หุงข้าวเช็ดน้ำ ปัจจุบันคนสมัยใหม่หุงข้าวด้วยหม้อไฟฟ้าสะดวกสบายเพียงแค่ตวงข้าวตวงน้ำให้ได้สัดส่วนแค่ใช้มือ กดปุ่มแก๊กเดียวแล้วไปทำอะไรก็ได้ถึงเวลาข้าวสุกปุ่มก็จะเด้งขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ข้าวก็จะสุกพร้อมกินแสนสะดวกสบาย แต่คนจะไม่มีน้ำข้าวกินแทนกาแฟ และหมาก็จะไม่มีกาแฟหมาตอนเช้าเหมือนคนโบราณหุงข้าว ศัพท์ต่างๆ ที่ใช้ในการหุงข้าวเริ่มตั้งแต่หม้อดินเสวียนดงข้าวรินน้ำข้าวไม้ขัดหม้อเด็กปัจจุบันไม่รู้จักกันแล้วและจะให้มาหุงข้าวด้วยหม้อแบบเช็ดน้ำ ก็คงจะทำกันไม่เป็นแม้แต่เด็กในชนบทเพราะปัจจุบันเทคโนโลยีสมัยใหม่มีเครื่องทุ่นแรงมากมาย สะดวกสบายทำให้มีเวลาว่างไปทำอย่างอื่นมากขึ้น วิธีการทำและภาชนะที่ทำแบบโบราณสมัยก่อนจะเลือนหายไปจากวิถีชีวิตของคนปัจจุบัน การขูดมะพร้าวเป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่เด็กจะต้องเรียนรู้ พ่อแม่ต้องสอนวิธีการขูดมะพร้าว ยิ่งเป็นเด็กผู้หญิงต้องเรียนรู้ว่าขูดอย่างไรจึงจะได้เนื้อมะพร้าวหมดกะลา แค่การฟังเสียงขูดเท่านั้นคนก็จะรู้ว่าขูดเป็นหรือไม่เป็น การขูดเป็นหมายถึงเสียงการขูดจากกระต่ายต้องสม่ำเสมอเป็นจังหวะ และเนื้อมะพร้าวจะหมดกะลาโดยทั่วกัน ไม่เว้าเว้าแหว่งแหว่ง ซึ่งการขูดมะพร้าวจะเป็นศิลปะในการขูด ทำให้ได้เนื้อมะพร้าวมาก คนที่ขูดเป็นจะขูดได้เร็วได้เนื้อมะพร้าวจากกะลาขาวสะอาด ไม่ขูดติดก้นกะลาจนเป็นสีดำปนลงมา วิธีการขูดต้องเริ่มจากริมกะลาแล้วหมุนไปรอบๆ ด้วยการขยับมือไปทีละน้อยจนหมดเนื้อมะพร้าว เนื้อมะพร้าวจะค่อยๆ หมดจากกะลา เสียงขูดมะพร้าวจากลูกสาวบ้านนี้จะบ่งบอกว่าควรจะสนใจมาสู่ขอเป็นสะใภ้บ้านตนดีหรือไม่ ปัจจุบันไม่ต้องมานั่งขูดมะพร้าวให้เมื่อย มีมะพร้าวขูดด้วยเครื่องจักรคั้นหัวคั้นหางแยกน้ำกันเรียบร้อย นี่คือการทดสอบจากการกระทำของสาวที่จะขอเอามาเป็นลูกสะใภ้ อันที่จริงแค่การตำน้ำพริกขูดมะพร้าวมิใช่บ่งบอกว่าควรจะมาขอเป็นลูกสะใภ้หรือไม่ มันเป็นแค่ส่วนประกอบให้แน่ใจว่า ลูกสาวบ้านนี้มีพ่อแม่อบรมสั่งสอนให้รู้จักทำอะไรเป็น ซึ่งเป็นคุณสมบัติของลูกผู้หญิงที่ควรจะทำได้ และยังต้องดูอย่างอื่นประกอบกันอีกด้วย การวัดคุณสมบัติแค่ตำน้ำพริกขูดมะพร้าวคงหาสาวมาเป็นลูกสะใภ้ได้ยากมาก เพราะปัจจุบันเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้เจริญก้าวหน้าไปมากจนคนแก่ๆ ตามไม่ทัน ไม่มีสาวที่ไหนจะมานั่งตำน้ำพริก ขูดมะพร้าวให้ได้ยินอีกแล้ว ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเครื่องจักรกล ไม่ว่าจะทำอะไร ฉะนั้นการหาคู่ครองให้ลูกเป็นเรื่องล้าสมัยไปแล้ว ปล่อยให้เขาจัดการดูแลเลือกคู่ด้วยตัวของเขาเองเป็นดีที่สุด คนแก่เพียงตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมความดี ก็คงจะได้ลูกสะใภ้ที่เป็นคนดีมาเคียงคู่กับลูกชายสมดังความมุ่งหมาย การขูดมะพร้าวเป็นวิธีการอย่างหนึ่งของคนสมัยก่อนที่ต้องขูดมะพร้าวด้วยมือ โดยทำเครื่องขูดเป็นรูปกระต่าย มีฟันเป็นซี่ถี่ๆคมๆเหมือนฟันกระต่ายยื่นออกมามีที่นั่งสำหรับคนไปนั่งบนที่ขูด บางคนทำเป็นตัวกระต่ายตัวโตบางคนก็ทำแค่เป็นที่นั่งแล้วมีฟันยื่นออกมาสำหรับขูด ก็จะขูดมะพร้าวได้มะพร้าวเป็นสิ่งจำเป็นในการจะทำแกงต่างๆ หรือทำขนมต่างๆ ที่เข้ากะทิเมื่อสมัยก่อนจะขูดมะพร้าวด้วยมือกันทั้งนั้นแล้วจึงเอามาคั้นเป็นกะทิ คนโบราณจะมีคำพูดที่คล้องจองกัน เช่นหุงข้าวต้มแกงเมื่อหุงข้าวเป็นแล้วจะต้องทำกับข้าวคือ ต้มแกง เป็นอีกด้วย การต้มแกงเป็นการทำกับข้าวที่ต้องกินกับข้าวที่หุงสุกแล้ว ภาชนะที่ใช้ต้มแกงในชนบทจะเป็นหม้อดินที่ปากกว้าง มีหูสองหูสำหรับใช้มือจับได้เวลาตั้งอยู่บนเตาไฟประกอบการต้มหรือการแกงจะคนน้ำแกงด้วย กระจา หรือบางพื้นที่จะเรียกว่า จวัก กระจาหรือจวักจะทำด้วยกะลามะพร้าวเป็นรูปกลมมนค่อนข้างเรียวใช้สำหรับตักต้มตักแกงจากหม้อ จวักหรือกระจาที่ใช้ตักแกงจะมีคนนำไปเปรียบเทียบกับผู้หญิงที่ทำหน้างอไม่พอใจว่า หน้างอเหมือนตวัก จวัก และคำเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งคือ เหมือนจวักตักข้าวห่อนรู้รสแกง ซึ่งหมายความว่าแม้จะเป็นจวักตักแกงอยู่ในหม้อแกง แต่ไม่อาจรู้รสของแกงเลยเปรียบเหมือนคนเลวแม้จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีก็ไม่อาจเป็นคนดีได้ และถ้าผู้หญิงมีความสามารถทำอาหารได้อร่อยเป็นที่เลื่องลือ เขาจะยกย่องให้เป็นคนเก่งเป็นคนมีฝีมือในการทำอาหารจึงได้ชื่อว่าเป็นคนมีเสน่ห์คือ เสน่ห์ปลายจวัก